มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เก็บกระเป๋ารอเลยค่ะ วันหยุดเดือนเมษายน 2568 เดือนหน้าก็จะได้หยุดยาวอยู่กับครอบครัวอีกครั้งในช่วงวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดราชการในประเทศไทยระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปีค่ะ ซึ่งสงกรานต์ 2568 นี้จะหยุดยาวกันกี่วัน รวบรวมมาให้แล้วนะคะ เพื่อเตรียมตัวจองตั๋วเดินทางกลับภูมิลำเนา ได้หยุดยาวกี่วันมาดูกันค่ะ วันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 นะคะ เป็นวันจักรีค่ะ หรือวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ วันที่ 7 เมษายน วันจันทร์นะคะ เป็นวันหยุดชดเชยวันจักรีค่ะ วันหยุดสงกรานต์เดือนเมษายนนะคะ ในปี 2568 ก็คือหยุดรวมกัน 5 วันค่ะ ตั้งแต่ 12-16 เมษายน 2568 รวมวันเสาร์และอาทิตย์ด้วยค่ะ วันเสาร์ 12 เมษายน 2568 วันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 เป็นวันสงกรานต์ และก็วันผู้สูงอายุด้วยค่ะ วันที่ 14 เมษายน 2568 เป็นวันสงกรานต์และวันครอบครัวนะคะ วันที่ 15 เมษายน 2568 เป็นวันสงกรานต์ค่ะ วันพุธที่ 16 เมษายน 2568 เป็นวันชดเชยวันสงกรานต์ รวมวันหยุดยาวเดือนเมษายนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ